เริ่มต้นเช้าวันนี้คุณผู้ชมครับพาไปดูเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
อืม
ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
ครับ
ปรากฏว่ามีอาคารห้องเช่าที่อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเนี่ยทรุดตัวครับคุณผู้ชมครับแล้วกลายเป็นแบบนี้ครับถล่มลงมาเลยครับเคราะห์ดีนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยอพยพคนออกมาก่อนตั้งแต่เช้า
ค่ะ
อืม
เพราะว่าสังเกตเห็นว่ามันมีรอยร้าวครับ เหตุการณ์นี้เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นประมาณสักห้าทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเลยครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะครับอาคารหอพักสูงสองชั้น มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยสามสิบสองห้อง
อืม
อยู่ในซอยประยูรสองหรือว่าย่านสามกองครับอยู่ในเขตเทศบาลนครภูเก็ตเลยนะครับปรากฏว่าตัวอาคารเนี่ยทรุดตัวครับ แล้วก็ถล่มลงมาแล้วอย่างที่บอกนะครับว่ายังเคราะห์ดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ หลังจากเกิดเหตุครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนายณรงค์วุ้นซิ่วนะฮะพร้อมด้วยโยธาธิการและผังเมืองเทศบาลนครภูเก็ตท่านลงพื้นที่ไปติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนสาเหตุของการทรุดตัวของอาคารตอนนี้ยังไม่ทราบเป็นที่แน่ชัดครับยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ โดยผู้เช่าหอพักรายหนึ่งให้ข้อมูลบอกว่าเมื่อคืนวันที่สิบเก้าต่อเนื่องเช้าวันที่ยี่สิบเนี่ยนะครับประมาณสักเที่ยงคืนเนี่ยมันมีเสียงดังขึ้นมาเสียงดังตุ้มเสียงดังเลยครับ
ค่ะ
และหลังจากนั้นประมาณช่วงตีสามก็มีเสียงดังอีกครั้งหนึ่งตามมาเ
ครับ
อืม
ขาบอกว่าเสียงเนี่ยมันคล้ายๆกับเสียงปูนแตก
ค่ะ
คืนเมื่อวาน
อืม
คืนเมื่อวานอืม
คล้ายๆกับเสียงปูนแตกครับทีนี้เนี่ยตอนนั้นพอได้ยินเสียงมันก็เงียบไปก็ไม่ได้เอะใจอะไรพอรุ่งเช้าเนี่ยนะครับตื่นมาพบว่าฝ้าเพดานในห้องพักเอามีรอยแตก
ครับ ฮะ
แล้วในห้องพักห้องแรกของอาคารก็มีปูนแตก
อืม
อืม
และพอกระเทาะเนี่ยนะครับปรากฏว่ามันยิ่งเห็นว่ามีความเสียหายเกิดขึ้น
คุ้มครอง ไม่ให้มีเรื่องเศร้า
ครับ
ซึ่งทุกคนก็คิดว่าแบบนี้ไม่น่าจะปลอดภัยละ
เกิดขึ้นนะครับที่ภูเก็ตเรานะครับ
ขณะที่ผู้ดูแลห้องเช่าก็เลยแจ้งทุกคนในอาคารเนี่ยนะครับทุกคนที่เช่าห้องเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่มีอยู่แปดห้องให้ขนข้าวขนของทรัพย์สินต่างๆออกมาเลย
อืม
ออกมาตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานนี้เพราะว่าโอ้น่ากลัวแล้วแล้วกังวลว่าจะเกิดอันตรายแล้วมันก็จริงๆเนี่ยฮะ
โอ้โห
อืม
จนกระทั่งเที่ยงคืนทุกคนออกมาจากอาคารหมดสุดท้ายมันเกิดเหตุถล่มลงมาแบบนี้ครับเดี๋ยวตามกันต่อคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ยังคงต้องตรวจสอบในพื้นที่แล้วสำคัญที่สุดคือเรื่องของสาเหตุ
ฮะ
ค่ะ
ว่าเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่นะครับ
นี่สมมุติตอนกลางคืนเนี่ยไม่ขนย้ายออกมาตอนช่วงเที่ยงเนี่ยปรากฏว่ายังคงอยู่นะโอ้โหแปดห้อง
อืม
ใช่เพราะว่า
นะแปดห้องนะ
ห้าทุ่มต่อเนื่องเที่ยงคืนคนกำลังหลับเลยอะ
ครับ ใช่
ค่ะ อืม